ผู้ชมย้อนหลังครับ สวัสดีผู้ชม ย้อนหลังในไลฟ์สดครับวันนี้มาไถแปลครับกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยต้องขออภัยครับ นี่ครับมาไถแปลครับสองคูนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปได้เลยครับ นี่เรามาไลฟ์สดให้ดูก่อนครับ คนนู้นก็จบเอ่อติดไปแล้วนะคนนู้น โดนยากโคตรลุกเลย โคนี้ไม่เป็นไร แต่ปีปีหน่อยว่ะ ผมไม่ ผมไม่ได้ให้มันกดมากนะครับ ถ้ากดมากมันจะกิน ลึกนะครับตามลงลึก กดไว้หน่อยๆก็ โอ้ยตามตามตรงนั้นเลย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับ อ่า เป็นยังไงบ้างครับกล้อง ได้ไหม ผมดูแล้วว่าผมต้อง ซื้อกล้อง GoPro แน่นอนครับทุกคน เพราะกล้องโทรศัพท์เนี่ย ถ้าอยากจะได้มีกันสั่นเนี่ยต้อง ประมาณ ห้าพันขึ้นครับห้าพันนะแล้วก็ กล้อง GoPro เนี่ยราคาหนึ่งพันกว่าบาทนะครับผมไปดูแล้วนะครับ กล้อง GoPro แบบยี่ห้อโกโกเกอะไรอ่ะที่มีเมืองนอกนะครับแต่ไม่ใช่กล้อง ไม่ใช่ของอีเทนนะครับ แต่ลองซื้อมาดู แต่เห็นก็ว่าใช้ดีกันนะครับ คนก็นิยมกันใช้ คนนิยมใช้กันด้วยด้วยนะ แต่ลองซื้อมาดูครับนี่ครับ ใช้งานนี้ก็น่าจะได้ซื้อนะครับเพราะผมใจคูละห้าร้อยนะครับ คูละห้าร้อย ก็ตีเป็นว่าครั้งละสองร้อยห้าสิบนะครับถูกมากๆเลย ดาอ่าดาสองร้อยห้าสิบ เพลสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ผมมาตัดหญ้าด้วยนะครับตัดหญ้าคูละสามร้อยห้าสิบนะครับผมตัด ก็เป็นสองคูนะครับตัดหญ้าแต่ว่าไม่รู้คูที่สามต้องตัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองใจก่อนนะครับ ถ้าใจไม่ได้ก็จะตัดนะครับ ตัดก็เพิ่มอีกสองร้อยอ่าอีกสามร้อยห้าสิบ กล้องโทรศัพท์มันเวลาขับรถอ่ะมัน หนักแขนนะทุกคนดูติดแขนแล้วเนี่ยถือแป๊บเดียว คือมันทำยากอะครับ แต่ว่าถ้ากล้อง GoPro เราไว้ติดกับเสาเนี่ยเสาหลังคาอะไรมันดูได้นะ แล้วก็มันก็มีการสั่นด้วย มันก็ไม่สั่นตาลายนะในตัวกล้องโทรศัพท์ตาลายแน่นอน กล้อง Realme ซี สาม ผมจะตอนแรกผมจะซื้อ Realme ห้านะครับ Realme ห้า Pro นะครับมันหกพันกว่านะครับ เลยโอ้มากเกินครับมากเปรี้ยว <laughs> มากเปรี้ยว มากเกินครับหลายบาทนะครับเลย เลยซื้อ กล้อง GoPro ดีกว่านะครับคิดไปคิดมา นี่ก็สี่โมงแล้วครับสี่โมงใกล้จะห้าโมงแล้ว ห้าโมงเย็นครับ ไลฟ์สดไม่ดูนานแล้วครับหลายวันแล้วผมไม่ได้อ่าไม่ได้ไลฟ์สด ถ้าผมว่าจะไลฟ์สดใน Facebook นานแล้วไม่ได้ไลฟ์สด ใน Facebook ผมไม่ได้พาขากล้องมาเดี๋ยวค่อย อ่าเอาขากล้องมาติดกับรถนะครับแล้วก็ไว้ถ่ายอ่า ยูทูบยูทูบว่าไปนะครับ ไม่รู้แม่ซื้อหรือเปล่านะครับแต่ น่าจะซื้อแล้วเนาะผมไว้ทำมา แต่คนติดตามก็หกพันแล้ว เกือบจะเจ็ดพันแล้ว ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนครับ ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ ไม่รู้จะแจกยังไงอ่ะครับสติกเกอร์ผมก็ ส่งก็ผมไม่ถนัดส่งนะครับสติกเกอร์นอกจากว่ามาขอกับตัวผมมาได้นะครับ สติกเกอร์ลูกชาวนาแบบนี้ นะถ้าใครอยากใครอยู่ใกล้บ้านผม เอฟ ซี จะมาขอก็ได้นะครับแต่แบบนั้นแต่ว่าถ้าผมให้ผมแจกแล้วก็ส่งเคอรี่อ่าส่งเคอรี่ ส่งพัสดุไปก็ ผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับผมก็ไม่ถนัดด้วยนะครับเรื่องส่งของ นะครับถนัดเรื่องสั่งของอย่างเดียว เออให้ของก็จะลงไปในนู้นไหม เออเออ ตั้งขวางทาง เออตั้งแบบนี้แหละ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราค่อย อ่าวิ่งอีกทีครับเดี๋ยวจะวิ่งอีกรอบแล้วก็ไปลองไถ ลองไถอ่าตรงนู้นครับ มันมีเลนส์วายด้วยนะครับ GoPro เออ ผมต้องการแบบว่าโทรศัพท์ มีเลนส์วายแล้วก็มีกล้องกันสั่นครับ แต่มันราคา เอ่อ ห้าพันอัพนะครับ ใครมีราคาที่ถูกกว่านี้ไหมครับแบบมีเลนส์วายแล้วก็มี รุ่นอะไรก็ได้ครับ แต่ไม่เอาจีแดงครับ อ่ามีเลนส์วายแล้วก็มีกล้องกันสั่นนะครับอ่ากันสั่น อ่ากล้องชัดนะครับ แล้วก็เครื่องอ่า ค่อนข้างจะ ไม่เสียหายอะไรมากมายแล้วครับ ใครมีอ่าคอมเมนต์ไว้เลยนะ ผมสนใจแม่นอ่าผมสนใจแน่นอนนะ กล้องที่มีกันสั่นแล้วก็มีเลนส์วาย แต่ที่ตั้งไว้ก็จะซื้อกล้อง GoPro นะครับถ้าไม่มีใครขายนะ กล้อง GoPro มันมีครบครับแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือเลนส์วายมันเปลี่ยนไม่ได้มันมันเปลี่ยนเป็นเลนส์ธรรมดาไม่ได้ คือเลนส์วายแล้วเลนส์วายตลอด มันก็ไม่เป็นไรนะเห็นอ่า มันก็ไม่เลนส์วายมากนะผมว่า ไม่เหมือนกับอ่าเลนส์ที่ผมซื้อมาที่ ที่ผมซื้อมาแล้วก็ถ่ายอ่ะไอ้นั้นคือ วายสุดๆเลยซุปเปอร์วายเลยนะ ถ้ามันวายแบบนั้นก็ไม่เอาด้วย แต่ผมว่าน่าจะไม่ถึงขนาดนั้นนะแบบ วายแบบ หน้าคนเนี่ยแบบนูนไปเลยอ่ะ ผมว่าน่าไม่น่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะ น่าจะไม่ไม่วายมากนะ เลนวายเลนมุมกว้างนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ก็เป็นเลนมุมกว้างครับเผื่อเผื่อใครสงสัยอีกอะไรว่าเลนวาย คือเป็นเลนมุมกว้าง คือเวลาเราถ่ายแบบนี้เนี่ยเห็นไหมนี่เป็นเลนเลนที่ไม่มีเลนวายนะมันจะไม่เห็นพวงมาลัยนะครับแต่ถ้ามีเลนวายเนี่ยมันจะเห็น มันจะเห็นแบบนี้เลย โอ้ยยังไม่เท่าเลนวายว่ะมันเห็นกว้างเลยนะครับมันเลนอ่ากี่องศาวะ ไม่รู้กี่องศาก็ไป search เอาดูเลย ว่าเลนวายเป็นอะไร รอชมคลิปได้เลยครับอ่าแต่เป็นคลิปที่ในอ่าร่องโน้นนะครับร่องที่หญ้ารกนะครับ ผมจะพูดคุยเกี่ยวกับอะไรก็ไปดูเลยนะครับ เราจะมีคลิปนะครับทุกคน สวัสดีหนึ่งท่านครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีผู้ชมร้อนย้อนหลังครับ โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยว่ะ เจ็บมือจัดเนี่ยสปอตไลท์ก็หักไปแล้วครับ หักไปหนึ่งดวงแล้ว เสียชีวิตไปหนึ่งดวงแล้ว ผมจะไม่อ่าไม่ซ่อมกันแค่อ่า ร้อยมันหักหมดก่อนเดี๋ยวค่อยซ่อม ค่อยเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วครับรอบนี้ <laughs> เปลี่ยนเป็นสีดำอีกครับ ทำไมกูติดทองแดงจังอะดิ เปลี่ยนเป็นสีดำ เด็กพัทลุงอะครับ ก็อยู่พัทลุงคอมเมนต์หน่อยครับ เออเออ นี่ครับเดี๋ยวผมก็ อ่าใครที่ยังไม่รู้นะครับ เฟซบุ๊กผมชื่อศรายุธ คลิ้งคล้ายนะครับ เอ้ยใช่ไหมเออใช่นะครับไปกดติดตามได้นะครับ กดติดตาม เฟซบุ๊ก เพื่อนไม่รู้จะติดหรือเปล่าครับไปมาขอกี่คนผมรับหมด กระเทยมาขอกระเทยทักมาโอ้ โคตรโหดอ่ะ <laughs> กระเทยทักมาในเฟซอ่ะโอ้ พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรไม่รู้ เออเรื่องที่ผมชอบทั้งนั้นไม่ใช่ <laughs> โอ้ยเย็ดมือแล้วอ่ะ ความร้อนก็ไม่ค่อยขึ้นนะมัน มันก็นี่น้ำน้ำมันมันน้ำมัน นี่ครับน้ำมันนี่ความร้อนนะครับ ที่อ่าวัดใหม่ขึ้นนะครับเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วไม่รู้สายวัดขาดหรือเปล่าก็ไม่ได้ซ่อม แล้วก็ไม่ได้ใจนะครับ โอ้ยโอ้ย สิ่งเท่าไหร่ไม่เคยรู้ นี่สวยงามครับเสมอเลยอ่า เสมอจัดเลย นี่ตัวจริงเสมอจัดเลยนะครับมาดูแบบตัวจริงอ่ะ สวยงามเลย เดี๋ยวเก็บหัวมุมอ่ะ เก็บที่รถเขาไม่ถึงอ่ะ ตอนแรกผมจะถ้าผมมี ถ้าผมมีเทปดำผมจะเอาโทรศัพท์ตั้งตรงนี้แล้วก็พันเทปดำมา คือทุกคนได้เห็นหน้าผม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เอากากล้องเนี่ยมามัดตรงนี้นะ ติดเทปดำไว้ กี่นาทีดีครับไลน์นี้กี่นาทีดีเดี๋ยวให้จบ ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวค่อยปิดไลฟ์ครับ ดูกันยาวๆอ่ะดูกันจนเบื่อ นี่ถ้ากล้องไม่สั่นนี่ ดูสบายนะครับ กล้องมันสั่นนะดูยาก รอแป๊บหนึ่งครับทุกคนผมจะทำให้ผลงานดีที่สุด คนติดตามหกพันไม่น่าเชื่อครับทุกคน แต่เงินผมยังไม่ได้ เงินยูทูบยังไม่ได้สักบาทเลยอ่ะเออ ลงทุนไปจังแล้วครับผม ลงทุนไปสุดๆเลยอ่ะ ไม่รู้ลงทุนอะไรไปบ้างลุยอ่ะมากอ่ะ ไม่เคยได้จาก ยูทูบ เนี่ย คนติดตามหกพันก็จริงครับแต่ไม่ได้เงิน อันนี้ก็ไม่เอา ฝากทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ฝากกดไลค์นะครับ ก็ฝาก ฝากช่วยดูช่วยชมนะครับทุกคลิปนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมลงคลิปอะไรไปก็ ฝากดูกันทุกคนว่าแล้วทำไมมันดังเล่นเกียร์สียาวเลย ผมลงอะไรก็ฝากดูกันด้วยนะครับ หรือว่าเป็นอ่า เป็นแรงผลักดันนะครับ เป็น เป็นอะไรวะ มันเป็นเนื้อเงือกอะ <laughs> สัตว์ยังมีหน้ามาลง โอ้ย เฮ้ยตรงนี้ใครใส่วะเมื่อกี้สวยงาม ใครใส่ ยังกูคนเดียวแล้วใครใส่วะ อ้าว บ้าเป็นบางทีนะครับผม <laughs> เผื่อบางคนยังไม่รู้นะผมบ้าเป็นบางทีดีเป็นบางที ครับมันเป๋จัดเลยรถเป๋จัดเลย ต่างต่างระดับนะครับมันเป๋ โอ้ยย่ารองว่ะถอยไม่ลงเลย โอ้ยดูไอ้ใบหวีดครับเดี๋ยวให้ดูใบหวีด ไม่รู้ว่าดินมันหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูครับนี่รอยใบหวีดหลุดแล้ว รอยดินจากใบหวีด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโจรไอ้สัส อ้าวดินหลุดเลยจากใบเวทว่าจะให้ดูใบเวท ว่าจะให้ดูก็ท้ายแล้วหน่อย ดินหักเต็มเลยเมื่อกี้ ดูยากครับ สะอาดไฟไม่ลง หญ้าโคตรรกเลย ดูครับ ไอสัตว์หญ้ารองอยู่เต็มเลย มันจะไต่ลงได้ยังไง โอ้ย ซ้ำอีกที แบบนี้ต้องซ้ำ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ผมทำให้แค่ แค่เอาได้นะครับ คือที่ผมซ้ำแล้วไม่ลงก็ผมปล่อยนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมก็น้ำมันกินนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำอยากทำให้นะอยากทำให้ผลงาน งานมันสวยนะแต่ว่า ยังไงอ่ะหญ้ามัน ดูหญ้า ดูหญ้าแบบนี้ ต้องเอา ฝานสามแล้วแหละครับ เดี๋ยวเราชมคลิปเลย เดี๋ยวเราชมคลิปเลยครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองไปไถตรงโน้นก่อนนะครับนั่นที่หญ้าลกๆเหลืออีกคู่นึง แล้วก็เก็บตรงนี้นะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายด้วยนะครับ นี่ครับ งานแปลครับ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ อ่ารอชมคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปลงให้ดูนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ